กีตาร์ไม่มีเสียง ถ้าไม่มีสาย ชีวิตไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีเธอทั้งสองคน
ว้าว ถามถามถาม
โอ้โห แต่ละคนนี่ใส่แว่นนะเนี่ย แต่เราก็อยากเป็นแว่นให้เธอใส่นะครับ
ทำไมคะ
ถึงจะไม่ได้อยู่ในใจ แต่ก็อยู่ในสายตา เอาเล่นด้วยหน่อยนะครับ แบบทำเด็ดดีใจก็อะไรครับ โอ้โห แบบนี้มันต้องอย่างนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ โอเคครับ ก็วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคอยก็จะมาสุ่มห่อนะ แต่ว่ารายการนี้ก็คือบริเฮ็ดตุนแล้ว แล้วก็จะมาเฮ็ดใหม่อีกรอบนะครับ คือรายการนี้ก็เป็นรายการหลอกเซงลูกเขานะครับ เธอก็เหมือนยาดมนั่นแหละครับ ไม่ได้เน้นสมแต่เน้นสื่นใจ ก็เราจะเริ่ม EP 1 ด้วยกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมโอเคไป
สวัสดีค่ะ
ผมคือผู้โชคดีของโลกที่สุ่มมาเจอผู้สาวทั้งสามอย่าดอ
เย็ดเค
เย็ดเค
เป็นเหี้ยเลย
ไม่ได้เป็นเฮียครับ เป็นคนที่เขาไม่เอา
แน่นอน
แน่นอนฮะ โอ้โหสงสัยจะมีคู่ไปแล้วเนี่ย มีผู้สาวไหมครับผู้สาวโสดครับ
มีลูกกันหมดแล้ว
อ๋อ
คนละห้า
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห
มีลูกห้าคน
ไม่ไหวอะแม่เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมีคู่ครองกันแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ฟ้าครับเราเป็นพี่น้องกันครับ
ดีแล้วแล้วเป็นพี่น้องอะครับไม่ต้องเป็นอะไรกันนั่นแหละดีแล้วจะได้ไม่มีวันเลิกกัน
เกลียดอย่างพี่น้องมาจุดกันก็ดีนะ
ถ้าเป็นพี่น้องก็ต้องเป็นพี่น้องคนสำคัญนะครับที่สามารถเอากันได้ทุกวัน
น้ำ เออ ใช่น้ำเข้าท้องน้องได้เรียน
โอ้
ใช่ อีกคนโสดไหมครับ
โมโหมันก็ชื่อว่าแฟนฟ้านี่แม้
โอ
อ่านชื่อดู
้ยตาถั่วแล้วเราไม่เป็นไรครับถ้าแฟนเธอเผลอมาเจอกันได้นะครับ
มันไม่เผลอเลยดินี่มือมันไม่เผลอดิ
ไม่ได้เผลอหรอกครับไม่เป็นไรครับไว้วันที่เหมาะสมเราคงได้เจอกันอีก
เฮ้ยมันมาทุกคำเลยวะ
เย็ดเย็ด
ไม่มีอะไรครับมันฟุกเฉยๆครับ
หืม
อันเหลืองๆแล้วเราชอบนะครับ
เฮ้ยชอบเลยไอ้เหี้ย
แต่ถ้าจะให้นอกกรอบก็คือชอบเธอนะครับ
ชอบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดว่าจะไม่สนใจเราซะแล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องขอโทษนะครับแต่ละวันเราก็เป็นได้แค่ตัวประกอบของเขา
โทษ โอ
เจ็บ้
ย
ดีดกีตาร์เป็นไหมครับแต่ละคนเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อเล่นไม่เป็นแต่ชอบร้องเพลงเฉยๆใช่ไหม
ไม่ชอบร้องเพลงค่ะแต่ชอบเล่นอูคูเลเล่
ถ้ากีตาร์มามันไม่มีสายมันจะมีเสียงไหมครับ
ไม่มีค่ะ
กีตาร์ไม่มี
เอ้ยมีดิ
มีได้ไงอะหาว่าแล้ว
มันไม่มีสายแต่ว่ามันมีตัวมันก็ไปเคาะมือก็ไปเคาะเป็นกลองได้
ว่าแล้วต้องเล่นแบบนี้กีตาร์ไม่มีเสียงถ้าไม่มีสายชีวิตไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอทั้งสองคน
พามพามพาม
โอ้โหแต่ละคนนี่ใส่แว่นนะเนี่ยแต่เราก็อยากเป็นแว่นให้เธอใส่นะครับ
ทำไมคะ
ถึงจะไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็อยู่ในสายตา เอาเล่นด้วยหน่อยนะครับแบบทำเน็ตดีใจก็อะไรครับ โอ้โหแบบนี้มันต้องอย่างนี้ นี่มันต้องอย่างนี้โอเคฮะอะไรครับ
เธอ ถึงเราหน้าตาไม่สวยนะแต่บ้านเรารวยนะ
เย็ดมาหลอกใช้ตังค์พี่หน่อยถึงพี่จะโง่แต่ก็โอ้โหพี่จ่ายไม่ยั้งนะครับ เลิกเถอะครับเลิกเถอะครับฮันแน่นะครับแล้วมาเป็นฮันนี่กับเรานะครับเลิกจ้ะ
นี่
ฮันนี่ฮันนี่จ้า
ไม่เอาเรียกผัว
อ๋อ
แปลว่าพี่น้องได้ไหมคะ
พี่น้องได้ครับแต่ต้องเป็นพี่น้อง ที่สำคัญนะครับที่สามารถเอากันได้ทุกวัน
พี่น้องท้องชนกัน
พี่น้องท้องส่วนกันที่สามารถเอากันได้ทุกวันเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคนที่ไม่ได้มีสถานะใน
ของเล่น
<laughs> ของเล่นชาร์จด้วย ห้องเธอว่างไหมครับเนี่ยพวกโควิดมันเยอะอยากไปกักตัวที่ห้องเธอ
ว่างค่ะมาได้ว่างค่ะมาได้
เย็ดนี่ค่าปี้ยนต์มันเท่าไหร่เนี่ยอ๋อเครื่องบินไม่ได้บินเนาะลืมไปไม่เป็นไรครับขี่เจ็ตสกีไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้พ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวให้พ่อเอาเครื่องบินเจ็ตไปรับค่ะ
เยโด เป็นไรเราไม่ให้เธอลำบากหรอกครับเดี๋ยวเราจะไปเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้คนขับไปรับอย่างเดียวเดี๋ยวรออยู่บ้าน
เย็ดโอ้โหคนนี้เบียร์บัสโอ้โหไม่เล่นด้วยนะไม่เล่นกับคนมีคู่ครองนี่ที่บอกว่าโสดอะโกรธแฟนมาอยู่หรือเปล่า
โสดค่ะ <laughs> โสดค่ะโสด
<laughs> ถ้าเป็นโสดมันเหงามาเป็นแฟนเราก็ได้นะครับ
โสดค่ะกดผัวอยู่
เยเดอรู้จักโจโจ้ไหมครับ
ชื่อโจ้เหรอคะ พี่โจ้เหรอคะ
ใช่ครับชื่อโจ้ครับโจ้วัดดวงรู้ไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อใครเนี่ยครับดีที่เป็นคนนอกสายตาเขาเขาไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากางเกงในเรายังไม่ได้ซัก
เกี่ยวอะไรกันคะเนี่ย
นี่แหละครับไม่มีอะไรหรอกครับเราก็เป็นคนนอกสายตาที่ไร้ความหมายจากเธอครับ เธอก็ไม่รู้จักไม่เป็นไร
แล้วขอโทษ ถามแม่เธอหน่อยดี
ฮะถามว่า
มีลูกสะใภ้อยากได้ลูกสะใภ้ไหม
เยเดอ ยังไม่มีครับยังไม่มีนะผมโสดมา3 ปีแล้วครับอันนี้ไม่ได้ตอแหลนะครับของแท้ครับของแท้ก็ผมก็พยายามทุกอย่างนะครับเผื่อจะจีบผู้สาวติดแต่ที่ไหนได้ติดแค่พี่น้อง
น่า
อุ๊ยโอ้โหแต่ละคน มีแฟนหมดเลี้ยวนี่นา อิจฉาคนมีแฟนจังผมตัวอยู่ลำพังผมก็เหงานะเหงาผมก็อยู่ได้ครับโสดครับแต่ก็อยู่ได้
โจ
เอ้าเดี๋ยวรู้พี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เอซี
โอ้โห อ้าวถ้ารู้พี่แล้วพี่จะทำคลิปยังไงเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
FC เหรอครับ FC โสดไหมครับ
ไม่โสดครับ
มีแฟนแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก็นี่แหละค่ะโอ้ย
อ๋อ
เพิ่งดู stream พี่ไป ดีใจอะ โอ้ย
นี่มากับแฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ งี้มีแฟน
ขอแคปหน้าจอแป๊บนึง
เราต้องรักกันไว้นะครับเข้าใจไหมอย่าให้มือที่สามเข้ามาได้นะแบบพี่นี่แหละพี่เนี่ยมือที่สามนะครับ
อืม ขอ นี่ ขอคำคมหน่อยคำคมครับ
นี่คือคบกันมานานยังครับ
เพิ่งเมื่อวานนี้ครับ
เยสเดี๋ยวนะเดี๋ยวแฟนโกรธนะครับระวังแฟนโกรธเด้อจะบอกให้เด้อ
วันฉันว่าเธอเกลียดฉันจะไม่ยากนิดนึง
เยเด้อร้องเพราะจังวะร้องเพราะ
ใครวะ
ใครวะ
คนที่ไม่ได้อยู่ในสายตาเธอนั่นแหละครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ใครพูดอ่ะ
อืม
อืม
ใครเป็นไง
อืมอืมบุยบุย
อืม
เดี๋ยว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 
บุยบุย
ใจเย็น
บุยบุย ถึงหน้าเราจะเหลี่ยมแต่ก็อยากเข้าไปเยี่ยมหัวใจเธอนะครับ
ใครเป็นไงอ่ะ
หัวใจเราเต็มหมดแล้วอ่ะ
เอ้าไม่มีช่องว่างให้เราเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมยอมเป็นน้ำเน่าก็ได้ครับ
โอเค
<laughs> ถึงจะเป็นน้ำเน่าแต่ก็มีเงาของพระจันทร์นะครับ
โอ้ย
อุ้ย
คนนี้
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ ค่ำก็มีแต่เธอ
โฟทั้งโลก
เช้า มีแต่เธอเท่านั้น
โอ้
เย
อยาก็
ด
เธอไม่ต้องห่างไปไหน
นี่โฟ
ไม่ ว่าจะทำอะไร อะไรอีเหี้ย
มึงได้บอกนะ
เย็ดนักร้องนี่ว่านักร้องนี่ว่าเริ่มหลงเสียงแล้วนะครับ
อะไร หลงแค่เสียงเราทำไมไม่หลงเราด้วยอ่ะ
<laughs> ก็หลงเลยครับหลงทางยังพอเจอหลงเธอสิเหลือทน
อืม
ยาฮู อันนี้คือพูดเล่นๆนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หยอดไปหยอดมาเผื่อได้จริงครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็เราอยากได้อะทำไงได้แม่บอกว่าอยากได้ก็ต้องขอเขาขอดีๆ
ถ้าขอดีๆไม่ให้อ่ะ
โอ้โห ซัดท้องแบกแล่นเลยครับ
รักมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับรักมาเลย เธอยินยอมใช่ไหมครับถ้ารักมาเลยเนี่ยอัมปารัม
ยินยอมค่ะ
เย็ดเรียบร้อยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ รายการหลอกเชิงลูกเขานะครับ <laughs> ก็กลับมา comeback แล้วนะก็ทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใน EP 2แล้วกัน <coughs> ไม่ซัดกล้องหรอก <laughs> แต่อยากซัดหน้าแทนได้ไหม หยอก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 ครับ